บุญเลื่องในหนังจันดาราของหม่อมน้อยตอนนี้เนี่ยวางตัวนักแสดงแล้วล่ะค่ะไม่ใช่ใครที่ไหนญาญ่าญิ๋งค่ะ
แม้จะทุ่มสุดตัวกับบทสุดสยิวคุณบุญเลื่องในหนังอีโรติกรีเมคจันดารา แต่สาวเอวสวยญาญ่าญิ๋งก็ดับฝันหนุ่มๆที่เตรียมน้ำลายหกว่า safe อย่างดีค่ะ แม้จะโป๊แต่ก็ไม่ถึงกับเปลือย ที่สำคัญขอท้าคนที่ตราหน้าว่า เธอยังไม่เหมาะกับบทบาทนี้ ให้ดูหนังก่อนพิพากษาฝีมือค่ะ
สำหรับตัวหญิง safe พอสมควรดังนั้นสำหรับตัวหญิงอาจจะไม่ได้เยอะมากนักจะเน้นในเรื่องของฉากอารมณ์แล้วก็ดราม่าจัดๆอะไรอย่างเงี้ยรอบส่วนใหญ่ก็รู้สึกว่าเราหนึ่งอายุยังไม่พอความสามารถยังไม่น่าจะเป็นไปได้หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอย่างน้อยก็อยากให้ลองดูก่อนแล้วก็หญิงยอมรับทุกคำติชมหญิงเชื่อว่ามันไม่มีอะไรดีที่สุดอยู่แล้วแต่ว่าน้อมรับทุกคำเพราะว่าเราได้ตัดสินใจทำไปแล้วเราทุกครั้งที่เราได้ทำเราทำเต็มที่
ญาญ่าญิ๋งบอกว่าฉากเลิฟซีนกับหนุ่มหน้าใสมาริโอเมาเรอร์ผ่านฉลุยค่ะ แต่ที่หนักใจสุดๆ ก็คือต้องรับบทแม่ แถมยังต้องเล่นตั้งแต่สาวยันแก่เลยละค่ะ
บทแม่ยากมากเพราะว่าซีนอย่างซีนอารมณ์หรือว่าซีนความรักหรือ love scene อะไรเงี้ยมันก็ยังจะเป็นซีนที่เราแบบว่าพอจะเข้าใจพอจะคุ้นกันเพราะว่าเวลาเรามีความรักเราอยากอยู่ใกล้กับคนรักอะไรเงี้ยแต่พอเป็นซีนแม่ปุ๊บเนี่ยคือโอเคเราเป็นลูกแต่เรายังไม่เคยเป็นแม่แล้วซีนที่เป็นแม่มันเป็นซีนโหดมากมันซีนดราม่าที่จัดมากซีนนั้นยากที่สุด
พิสูจน์ฝีมือของทายาทตลกรุ่นใหญ่คนนี้ได้เร็วๆนี้ ในหนังจันดาราเวอร์ชั่นหม่อมน้อย หม่อมหลวงพันเทวนพเทวกุล ซึ่งเคยประกาศว่าหนังจะแตกต่างจากเวอร์ชั่นของผู้กำกับอุ้ยนนทรีเมื่อ 11 ปีก่อนอย่างสิ้นเชิงค่ะ